ผมเคยส่งของ เคยส่งอาหาร แล้วก็เคยแจกใบปลิวครับ
ฮะ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้อาหารที่จะไปส่งลูกค้าเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ
งั้นเอามาให้ฉันเถอะค่ะ
ฮะ
อันเนี้ยฉันสั่งเองค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
พี่ครับออเดอร์21ครับ
นี่ ตกลงคือจะกินไม่จ่ายใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือผมลืมกระเป๋าตังค์กับมือถือมา เอางี้ เดี๋ยวผมกลับไปเอามาให้ แล้วก็เอามาจ่าย อย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ ต้องจ่ายเดี๋ยวนี้ คนสมัยนี้เชื่อใจไม่ได้ เห็นคนอื่นใจดีด้วยหน่อย ก็จะหลอกกินฟรีอย่างเดียวเลยนะ แต่งตัวก็ดี ไม่น่าทำตัวแบบนี้
เจ๊ครับ ค่าอาหารเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
120
นี่ครับ
ก็แค่เนี้ย
อืม อืม พ่อหนุ่มขอบใจมากนะที่ช่วยลุงไว้ ลุงชื่ออูนะ ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อหนุ่มเนี่ยทิ้งเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์บัญชีให้ลุงไว้ แล้วเดี๋ยวพอลุงกลับบ้านลุงจะรีบโอนเงินให้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมเลี้ยงแล้วกันนะครับ
เอางั้นเหรอ
โทษนะครับ พี่เข้าไปไม่ได้นะครับ นี่มาส่งอาหารหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปส่งให้ครับเอาไว้ที่ผมก่อนก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ โทษนะพี่ ที่บริษัทนี้มีคนชื่ออุ้มไหมครับ
อ๋อ คุณอุ้ม ผู้จัดการฝ่ายการตลาดใช่ไหมครับ
ผู้จัดการ
ใช่ครับ เธอเป็นผู้จัดการและเป็นลูกสาวของเจ้าของบริษัทด้วยครับ ไม่ทราบว่าพี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ครับ
ไม่ได้สิ เรายังไม่ทันได้เริ่มเลย จะยอมแพ้ได้ไง
คุณเคยทำงานอะไรมาบ้างครับ
ผมเคยส่งของ เคยส่งอาหาร แล้วก็เคยแจกใบปลิวครับ
ฮะ นี่คุณจะมาสมัครในตำแหน่งพนักงานฝ่ายการตลาดนะครับ ผมคิดว่าคุณไม่เหมาะกับตำแหน่งงานที่เราสมัครครับ เชิญครับ
เดี๋ยวสิครับพี่ ยังมีตำแหน่งอื่นที่รับสมัครอยู่ไหมครับ ผมอยากทำงานบริษัทนี้จริงๆ
ตอนนี้ทางบริษัทยังไม่มีตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับคุณครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ท่านประธานครับ
ลุง
ตามผมมา
ที่แท้ ท่านคือเจ้าของบริษัทนี้เหรอครับ
ผมอยากจะถามคุณแค่คำถามเดียว ว่าทำไมคุณถึงอยากจะมาทำงานที่บริษัทผม
เพราะว่าผมอยากหางานใหม่ทำครับหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
เอาความจริง
คือว่าผมชอบลูกสาวท่านนะครับ แต่ผมรู้ว่าผมไม่เหมาะสมกับเธอ ผมขอบคุณท่านมากนะครับที่ให้โอกาสสัมภาษณ์งานผม งั้นผมลาก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ผมจะให้โอกาสคุณ เพื่อตอบแทนเรื่องค่าอาหาร พรุ่งนี้8 โมง มาทำงานแต่เช้า อย่าสายล่ะ
คุณรับผมเข้าทำงานเหรอครับขอบคุณมากครับ
จะไปไหน
อ๋ออีก5 นาทีจะเลิกงานแล้วครับผมเตรียมตัวจะกลับบ้าน
นี่นายอย่าให้คนอื่นเขาว่าได้นะ นายต้องรู้ตัวว่านายมีประสบการณ์น้อยกว่าคนอื่นเขา ถ้านายอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นายก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่นเขา นี่เพิ่งกี่โมงเอง วันนี้อยู่ทำโอซะ
ได้ครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นายทำได้ดีมากเลย เรียนรู้ได้เร็ว มีความก้าวหน้ามากกว่าเดิมเยอะเลย วันเนี้ย ผมจะมาสอนเคล็ดลับมัดใจสาวให้
ฮะ
งงอะไร ฟังไว้ สาวๆสมัยเนี้ยจีบยากนะ ถ้าจะจีบให้ติดต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ใจแลกใจ รู้จักไหม เทคนิคแรก อาหารมัดใจสาว นายทำอาหารเป็นไหม
พอได้ครับ
งั้นดีเลย ทุกวันนายต้องมาแต่เช้าก่อนเริ่มงานครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะได้เอาอาหารเช้ามาวางไว้บนโต๊ะ เพราะเธอจะไม่ค่อยชอบกินข้าวเช้ามาจากบ้าน จำไว้นะ อย่าให้เธอรู้เด็ดขาดว่าเป็นนาย พอครบอาทิตย์หนึ่งเธอต้องอยากรู้แน่ๆว่าเป็นใครส่งให้และเกิดความสนใจในตัวนายเป็นเท่าตัว
ที่ผ่านมานายเป็นคนเอาอาหารมาวางไว้บนโต๊ะฉันเหรอ
อ๋อใช่ครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
อืม
เทคนิคที่สอง นายต้องแสดงศักยภาพในการทำงานให้เธอเห็นว่า นายเก่งแค่ไหนไม่ใช่แค่คุย เทคนิคสุดท้าย ปกติ เธอจะเลิกงานช้าที่สุด เพราะฉะนั้นนายต้องพยายามออกจากที่ทำงานเป็นคนสุดท้าย เพื่อหาโอกาสที่จะอยู่กับเธอตามลำพัง
อ้าว ยังไม่กลับอีกเหรอ
อ๋อ ผมรีบเตรียมเอกสารที่จะประชุมพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ แต่ประชุมพรุ่งนี้เลื่อนออกไปอีก2 วันนี่ ยังไม่ต้องรีบเตรียมก็ได้
ฮะ
แล้วนี่ขับรถเป็นไหมอะ
เป็นครับ
งั้นนายไปส่งฉันหน่อยสิ
ครับ